สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ ตุลาหกสี่ นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็เป็นวันที่จ่ายเงินนะครับ รอบตกหล่นนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในขอบข่ายที่จะต้องได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมทั้งมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ที่ขึ้นในระบบแล้วว่าผ่าน แต่ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับ ก็รอเช็คนะครับว่าเงินเข้าบัญชีหรือยัง เพราะว่าจะมีการโอนเงินซ้ำทุกวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็ให้กลับมานะครับตรวจสอบผลทุกสัปดาห์นะครับ เมื่อผลออกมาว่าผ่านก็ เงินก็จะเข้าทุกวันพฤหัสของทุกสัปดาห์ไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ แล้วอยู่ในในเงื่อนไขเงื่อนไขที่จะต้องได้รับสิทธิ์นะครับ ก็คืออยู่ในมสามสาม เก้ากิจการ ยี่สิบเก้า จังหวัด แล้วก็ อยู่ในสถานะมสามสาม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มสี่สิบนะครับ สิบ จังหวัดแรก นะครับที่อยู่ในสถานะนะครับภายในวันที่ สิบ สิงหานะครับ แล้วก็ สามบวกสิบหก จังหวัดหลังนะครับที่ อยู่ในสถานะนะครับมสี่สิบนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ ก็ สามารถที่จะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ถ้าหากว่าท่านขึ้นในระบบว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ การยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นยังยื่นได้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ โดยการปริ้นเอกสารนะครับแบบฟอร์มที่อยู่ในเว็บไซต์ออกมากรอกข้อมูลลงลายมือชื่อแนบเอกสารแนบสามอย่าง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาใบเสร็จนะครับ ส่งไปที่ทางไปรษณีย์นะครับที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ เมื่อยื่นแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่า ก็ ทุกๆสัปดาห์ก็นะครับเข้ามาตรวจสอบผลได้นะครับ จะมีการประมวลผลทุกสัปดาห์เลยนะครับ และนี่คือกลุ่มของการเยียวยานะครับมสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับข่าวสารใหม่ที่เพิ่มเติมมาเมื่อ ต้นสัปดาห์นี้เองนะครับ ก็คือการเยียวยาผู้ที่ทำอาชีพแท็กซี่ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ในทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดเลยนะครับ สรุปก็คือกรมการขนส่งจะจ่ายเงินเยียวยาให้แบบเดียวกับประกันสังคมเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่านอยู่ในกลุ่มของอายุเกิน หกสิบห้า ไม่สามารถทำมสี่สิบได้นะครับ ก็จะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้เลยนะครับ โดยจะให้มีการไปลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาเป็นต้นไปนะครับ โดยถ้าหากว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ในกรุงเทพก็มีทั้งกรมการขนส่ง แล้วก็สำนักงานขนส่งกรุงเทพนะครับ ในส่วนของกรุงเทพนั้นจะต้องมีการจองคิวด้วยนะครับ การเปิดจองคิวจะจองคิววันที่ สิบแปด นะครับ ผ่านทางลิงก์นะครับ ของแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ของขนส่งนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปแออัดนะครับที่ที่สถานที่ลงทะเบียนนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมมีแค่บัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่สาธารณะ ส่วนแบบฟอร์มนั้นให้ไปกรอกที่หน้างานนะครับที่ที่จุดที่เราไปยื่นเลยนะครับ และนี่คือของกลุ่มของเยียวยานะครับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกิน หกสิบห้า นั่นเองนะครับ และข่าวสารล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ท่านโฆษกรัฐบาลก็ได้มีการเผยกำหนดการคร่าวๆเป็นครั้งแรกนะครับว่าบัตรสวัสดิการนะครับจะนำเข้าคอรอมอในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ กำหนดการนะครับก็คาดว่าจะเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้ก็คือเดือนมกราคมหกห้านั่นเองนะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆนะครับส่วนหลักเกณฑ์รายละเอียดนั้นนะครับต้องรอออกมาอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งว่าจะต้องตัดสินอย่างไรนะครับ จะต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างนะครับแล้วก็คนเก่าจะต้องลงทะเบียนอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับก็ยังต้องรอรายละเอียดที่เป็นทางการนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับถ้าหากว่ามี พาดหัวข่าวใดนะครับที่ออกมาในเชิงว่านะครับ เยียวยา สามพัน บาท สาม เดือนอันนั้นหมายถึงเยียวยาผู้ประกอบการนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการเยียวยาประชาชนทั่วไปนะครับแล้วถ้าหากว่ามีออกมาว่าเยียวยา ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น นะครับอันนั้นก็หมายถึงการเยียวยาแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าหากว่าอยู่ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ใน สิบหก จังหวัดหลังก็จะได้ ห้าพัน บาทนะครับฉะนั้นแล้วก็เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับไม่ได้เป็นการเยียวยาโดยโดยทั่วไปนะครับซึ่งพาดหัวข่าวบางครั้งก็ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดต้องเข้าไปดูข้างในคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้เข้าใจผิดแล้วก็เสียเวลาเข้าไปดูอันนั้นก็อย่าไปสนับสนุนคลิปในลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอฝากไว้ในวันนี้นะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ